สามสิบเอ็ด มีนาคม ซ้ายมือแสนเมืองน้อยลูกเจ้าพ่อมเหศักดิ์เจ้าของฉายาแซมซั่นอีสาน ป้องกันแชมเปี้ยนรุ่นแบนตัมเวทกับเจริญศักดิ์เกียรตินครชน มวยคู่นี้พบกันที่เวทีลุมพินี นี่คือแชมเปี้ยนครับแซมซั่นอีสานนักมวยจากร้อยเอ็ดอายุ ยี่สิบ ปีครับ วันนี้ขึ้นป้องกันตำแหน่งกับมวยชลบุรีครับเจริญศักดิ์เกียรตินครชนคนนี้ แซมซั่นนั้นแหมมวยค่าตัวสูงที่สุดในรุ่นนี้ครับ สองแสน บาทนี่คุณเปเล่ครับผู้จัดการและหัวหน้าคณะของแซมซั่น ช่วงเช้า
ร้อยสิบหกแสนเมืองน้อย
ชั่งน้ำหนักครับ หนึ่งร้อยสิบหกปอนด์
ร้อยสิบเจ็ดเจริญศักดิ์
เจริญศักดิ์มาหนึ่งร้อยสิบเจ็ด ยกที่หนึ่งและสองรวมกันครับ กางเกงสีแดงครับแซมซั่นอีสาน เล็กกว่าบางกว่านะครับ มวยรายการนี้นี่เป็นการกุศลเพื่อโรงเรียนเตรียมทหารนะครับถูกถีบสักทีหนึ่งนั่งกลางนั่นท่านในสนามลุมพินีครับเมื่อนั่งซ้ายเมื่อสักครู่นั้นท่านผบ.โรงเรียนเตรียมทหาร แซมซั่นมาดุตามสไตล์แล้วครับมวยพันดุ แทงสักทีไม่ถนัดแหมพอจับกันแล้วนี่เจริญศักดิ์หนากว่าครับ เจริญศักดิ์นี่ช้าแต่ว่าแน่นครับวางแข้งซ้ายแหมถีบออกไปทีหนึ่ง แซมซั่นเดินชนแล้วครับ ขึ้นมานี่ผู้ชมในสนามให้แซมซั่นได้เปรียบนิดหน่อยครับนิดเดียว สอดในแม่เจริญศักดิ์มีศอกทัดมาลาระยะประชิดด้วย วางแข้งซ้ายแล้วแม่แข้งซ้ายของเจริญศักดิ์ต้องระวังครับแรงมาก เหน็บเข่าซ้าย แซมซั่นมาถึงก็ชวนทะเลาะเลยนะครับ ชนตลอดปล้ำแทง แม่ เจริญศักดิ์วันนี้นี่มาใหญ่เหลือเกินครับ หนาครับ แซมซั่นทะเลาะกับมวยตัวหนานี่ก็ลำบากหน่อยครับแทงขวาทิ้งสวยมากโต้อ้าวบังคับอ้าวบังคับซึมเลยครับอื หยุดเลยครับเจริญศักดิ์ต้องหยุด เจริญศักดิ์ปล้ำต่อครับ เจริญศักดิ์ปีนี้อายุยี่สิบสี่แซมซั่นอายุยี่สิบจิ้มหมัดอีกที มาดุตลอดแซมซั่นถอยหลังหกล้มครับวางแข้ง โอ้โห ไถนาไถนาจิ้มหมัด จิ้มหมัดอีกทีหนึ่งอัปคัต อัปคัต วางแข้งไม่เข้า เอาหมดยกพอดีแม่กรรมการอุดมดีกระจ่างเข้าขวางเลยครับ หมดยกที่สองนี่แซมซั่นได้เปรียบสองเท่าตัวเลยครับแหมยกสองทำดีเหลือเกินครับ อัปคัตลูกนี้ครับต้องถอยเลยครับเจริญศักดิ์ เจริญศักดิ์นี่ตอน ท้าชิงแชมป์นี่เขาเป็นรองแชมป์อันดับเจ็ดอยู่นะครับ โยนเข้าเชือกจิ้มหมัดไม่โดนครับถ้าโดนแล้วยุ่งเลยครับ แซมซั่นนี่ดุจริงๆครับ ค่าตัวสองแสนครับไฟนี้เจริญศักดิ์นั้นค่าตัวหกหมื่น คุณเปเล่ครับปรีศักดิ์อินทพันธ์ก็มาสอนแซมซั่น ชื่อเล่นแกชื่อจ่อยนะครับจ่อยนี่หมายว่าคนตัวเล็ก นี่ทางฝั่งของจอมพิชิตแหลมฟ้าผ่าครับหัวหน้าคณะของเจริญศักดิ์ก็มาสอน จอมพิชิตนี่แหมถ้าแฟนมวยเมื่อสักยี่สิบห้าปีที่แล้วนี่คงจำเขาได้ดีนะครับ ผู้ชมหนาแน่นจริงๆครับสองเท่าตัวครับ แซมซั่นได้เปรียบยกที่สามชมกันต่อ ชนตลอดครับแซมซั่นดูครับ สอดในเด้งเข่า แหมแต่แกบางครับดูแล้วเตี้ยด้วยนะครับแหมโดนลากแล้วครับ เจริญศักดิ์หนากว่าครับ วันนี้นี่มาหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์เท่านั้นแซมซั่นอีสานพิกัดจริงๆนั้นหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นะครับ ขยับขยับเข้าไปหา เจริญศักดิ์ยกบังเอาไว้ แทงเข่า สอดในแล้วครับหมุนออกข้างแทง แหมพอจับตรงนี้เราเห็นแล้วครับว่าหนาชัดเจนแล้วแทงเข่าซ้าย อือหือแทงเข่าสวยมากโอ้โยกแล้วครับ แซมซั่นลำบากแล้วครับเจอลูกปล้ำแบบนี้ มวยมวยปล้ำนี่เจอมวยตัวใหญ่นี่ปล้ำลำบาก วางแข้งบังเอาไว้ได้ แม่เจริญศักดิ์วันนี้นี่มาดูแข็งแรงเหลือเกินนะครับ แซมซั่นพยายามชวนทะเลาะอีก แทงเข่าขวา ศอกทัดบาลาระยะประชิด จุกจิกไปเรื่อยครับปล้ำเด้งเข่า ชกทีไรนี่ผู้ชมไม่เคยผิดหวังครับแซมซั่นเนี่ย บูจริงๆครับบูตลอด หมุนเด้งเข่า เจริญศักดิ์วันนี้ทำการบ้านมาดีครับมีมีพลิกมีหมุนนะครับแล้วชิงสอดในได้บ่อยๆครับดูครับจับคอคีบคอได้ก่อนนะครับจับในได้ก่อน แซมซั่นจับลำบากครับ แม่เข่า เกรงแขนดีเหลือเกินครับหมุนพลิกนี่คุณยายหนูนาคกุลครับคุณยายของเจริญศักดิ์มาเชียร์หลานชาย ว่าวันนี้คนเมืองชลนี่ขนกันมาหลายรถบัสเลยครับมาเชียร์เจริญศักดิ์ คนร้อยเอ็ดก็มาเหมือนกัน มวยพอมวยเอกของจังหวัดเขาสู้กันเนี่ยแหมแฟนมวยของจังหวัดนั้นเขาก็แห่กันมาเชียร์ครับ แม่ ปล้ำชนกันนานๆนี่ ดูเหมือนว่าเจริญศักดิ์จะได้เปรียบแล้วนะครับตอนนี้เพราะว่าอาวุธคมและแน่นกว่าใหญ่กว่าแล้วครับ แซมซั่นดูครับยังแกเข่าเป็นเข่าน้ำหนักเบาอะครับ ลูกเน้นลูกเนื้อนี่อยู่ที่เจริญศักดิ์ครับ วางแข้งดูครับ แซมซั่นอาวุธออกเบาครับมันไม่ค่อยเข้า ขยันนะครับ แต่ว่าลูกเน้นลูกเนื้อสู้ไม่ได้ดันแล้วครับดูครับกระตุกเข่าสวยจริงๆครับกระตุกสั้นๆแต่ว่าเน้นเนื้อแหลมยกบังเอาไว้ เอาครับแซมซั่นดูครับเจริญศักดิ์เนื้อกว่าครับ ดูครับกดเนื้อกว่าดูครับ ไม่เข้าครับแซมซั่นวันนี้เอาครับลูกนี้ดีครับ แต่ว่าแกไม่เคยท้อถอยครับแซมซั่นนี่ยังไงก็ไม่ท้อไม่มีท้อครับแซมซั่น ว่าเจริญศักดิ์วันนี้มีลูกเกะกะหมดยกด้วยครับมาเกะกะครับทั้งมีทั้งแขนขาบังเอาไว้หมด มาแฟนมวยก็ปรบมือแล้วครับ ดูเจริญศักดิ์นะครับ ตอนนี้เหลี่ยมมาเยอะเหลือเกินหมุนออกข้างครับเด้ง ออกข้างหมุนแล้วเด้งดูครับ หมดยกที่สามนี่ สถานการณ์พลิกกลับเลยนะครับเป็นเจริญศักดิ์ได้เปรียบเกือบเกือบครึ่งเท่าตัว ดูครับมียกบังยก กดเอาไว้และมีเด้งนี่ครับชัดเจนแจ่มใสกว่าครับ แซมสันก็ลำบากเหมือนกันนะครับดูครับเจอกดเข้าไปอีกทีหนึ่ง คุณตีบ้านบึงครับ ฉีดยาครับนี่จอมฉีดยาเลยครับฉีดยาเจริญศักดิ์ เอาละครับ คุณตีบ้านบึงสั่งปั๊มจับกระชากเข่าครับคุณตีบ้านบึงนี่แหมเป็น ที่ทราบกันครับว่าเป็นจอมฉีดยามือหนัก นี่คุณเจ๊แดงครับภรรยาของคุณเปเล่หัวหน้าคณะของแซมสันก็อาราธนาครับระหว่างยก เอาละครับอาราธนาขอให้ คุณพระคุณเจ้าเอาใจช่วยแซมสันอีสานแล้วครับชมกันต่อยกที่สี่ครับกางเกงสีฟ้าผู้ท้าชิงได้เปรียบเกือบเกือบครึ่งเท่าตัวครับตอนนี้เอาละครับแซมสันลุยแล้ว นี่เป็นยกที่สี่ครับแซมสันตกเป็นรองแล้วนะครับ แต่ว่ายังลุยเหมือนเดิม ปล้ำเหน็บเข่าไม่เข้าอีก แม่ตัวแกปลิวครับเข่าไม่ค่อยเข้าเพราะว่าเจอลูกบิดลูกเหวี่ยงของเจริญศักดิ์ดูครับเจริญศักดิ์ มาแข็งแรงวางแข้งไม่เข้าจิ้มหมัด ดันออกไปถีบซะอีกทีหนึ่งเอาแล้วครับมาลูกเหนืออีกหรือยังไง ทำเป็นเหนือแล้วครับเจริญศักดิ์ แซมสันโดนแข้งซ้ายมันอาวุธไม่ได้ครับแกเกะกะดีจริงๆวันนี้เจริญศักดิ์นี่มาเกะกะดีเหลือเกินครับถีบ เอาครับอัปคัตเข้าแล้วนะครับ โดนหมัดบ้างเหมือนกันบวกกันแล้ว แซมสันแทงสวยมากตรงนี้ ปล้ำดูเหมือนว่าจะเป็นรองครับ พอปล้ำแล้วเป็นรองครับบางกว่าเล็กกว่า ลูกแข็งแรงเอาแล้วครับลูกนี้หักสวยมากแซมสัน โดนพลิกกลับมาได้เหมือนกัน เอาแล้วครับเจอลูกขยันเจริญศักดิ์จะว่ายังไง ชวนทะเลาะครับล็อกใต้ปีกลูกนี้เคยเป็นลูกเก่งวันนี้เป็นไงครับได้ไหมเจริญศักดิ์งัดแขนขึ้นมาครับไม่ให้ล็อกครับดูครับ ว่าลูกเก่งของแซมสันคือลูกรัดเอวตีเข่าครับเจริญศักดิ์ไม่ยอมให้รัดด้วยครับ เอาละครับเข่าล้วนๆกันแล้ว เข่าล้วนๆครับ แซมสันก็มีลูกขยัน เอาละครับแทงแล้ว วางแข้งซ้ายชนแล้วครับอือชวนทะเลาะ ใครฟิตมาต่ำกว่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่เจอแซมสันนี่ท่าทางจะหายใจไม่ทันนะครับ ชนแล้วครับวางแข้งอือ แข้งซ้ายของเจริญศักดิ์ก็ไม่ใหญ่ธรรมดาครับแน่นเหลือเกิน เหน็บเข่าไม่โดน จิ้มหมัดโดนแข้งจิ้มหมัดอื้อหือ ดูแซมซั่นนี่เหนื่อยหัวใจครับใครเจอกับแกหรือว่าใครเชียร์แกนี่ก็เหนื่อยตลอดเชียร์ตรงข้ามก็เหนื่อย เพราะแกทะเลาะไม่เลิกจริงๆดูครับแซมซั่น ชกกับใครนี่ไม่เคยใหญ่กว่าเขาครับเล็กกว่าตลอด ดูครับหมุนออกข้างสวยมากวันนี้ วันนี้เจริญศักดิ์มาใหญ่ครับใหญ่พอสมควรทีเดียวครับหนาแบนกว่าใหญ่กว่าหนากว่า แซมซั่นพอปะทะมากๆนี่ก็ ลำบากเหมือนกันครับวางแข้ง เหน็บเข่า โอ้โหกระตุกนี่สวยมาก สองดอกสามดอก นี่ครับมวยใหญ่พอปะทะกันนานๆแล้วมวยเล็กก็ยุบได้เหมือนกัน นี่ถ้าไม่ใช่แซมซั่นในปลานี่ยุบไปแล้วครับ อัปเปอร์คัต อัปเปอร์คัตอัปเปอร์คัต เจริญศักดิ์ปิดมาแล้วก็เข้าใส่วางแข้งดึงหน้าลบจิ้มหมัด ขวาเอวล็อกเอวได้ไหมหมดยกซะก่อนมาจะล็อกเอวสั้นหน่อย โอ้โหมวยคนนี้ชกกันเหนื่อยเหลือเกินครับ อือหือ เข้ามุมครับ กลับมาดูภาพช้าครับ วางแข้งไม่เข้าแข้งนี้สิครับเข้า เหน็บเข่า แซมซั่นพยายามโดนกระตุกลูกนี้ทีหนึ่งกระตุกอีกทีหนึ่ง กระตุกอีกทีหนึ่งมา ปลายปลายยกนี่กระตุกแบบนี้มันจุกได้นะครับ หมดยกที่สี่ครับนี่คุณจอมพิชิตแหลมฟ้าผ่าก็ยังมาสอนลูกศิษย์อยู่ครับเจริญศักดิ์เกียรตินครชนหมดยกที่สี่ครับ เจริญศักดิ์ได้เปรียบแค่ปลายจมูกคุณบี้บางลี่ครับบอกให้ท้องด้วยครับบอกแซมซั่นอีสาน บอกจอยจอย บอกอีกยกเดียวครับบอกให้เล่นท้องด้วยครับ เอาละครับ หมดยกที่สี่ครับ ผู้ท้าชิงคือเจริญศักดิ์ได้เปรียบแค่ปลายจมูกเท่านั้นครับชิงดำครับ ยกสุดท้าย เดินเหมือนเดิมครับแซมซั่นอีสาน เป็นรองนิดเดียวครับแค่ปลายจมูก แซมซั่นอีสานนี่เคยสร้างปาฏิหาริย์หลายหนนะครับยกสุดท้ายนี่เป็นรองตั้งสิบหนึ่ง สิบห้าหนึ่ง แต่กลับมาชนะได้วันนี้เป็นยังไงครับเป็นรองนิดเดียวครับชนเหมือนเดิม แม่เจริญศักดิ์ยังแข็งแรงครับแซงก็ฟิตมาเปรี้ยจริงๆครับ ยกห้าแล้วนะครับยังเรี่ยวแรงเหลือเกินนะครับ แซมซั่นอีสานจะพยายามล็อกใต้ปีกล็อกเอวนะครับแต่ว่าเจริญศักดิ์แกรีบถอยแล้วไม่ยอมให้ล็อก ปล้ำใน ล็อกไม่ให้ล็อกครับดันออกไปครับ เอาละครับเหน็บทีหนึ่งแทงอีกทีหนึ่ง ไม่แต่ว่าเจริญศักดิ์นี่ก็แทงแน่นกว่าดูครับแทงแน่นและคมกว่านะครับ ล็อกใต้ปีกไม่ได้ครับเจริญศักดิ์แกเหวี่ยงครับไม่ยอมให้ล็อกเลยครับ ดูครับดันไว้ด้วยครับ ลูกเก่งของแซมซั่นคือล็อกใต้ปีกทำไม่ได้วันนี้ เอาละครับ กระตุกเข่ากันแล้วครับต่างคนต่างแลกกระตุกเข่าเหน็บเข่าทีหนึ่ง เด้งเข่า อือหือทะเลาะกันไม่มีเลิกจริงๆครับตั้งแต่ยกแรกจนขณะนี้ยกสุดท้ายแล้วล็อกใต้ปีกได้ไหมไม่ได้ครับดูครับเจริญศักดิ์แกโกงตัวและดันออกไป ไม่ยอมให้ล็อกใต้ปีก เหน็บเข่าแลกเข่ากันแล้วครับ อือหือ แซมซั่นเนี่ยขยันนะครับแต่ว่าลูกหนักลูกแน่นนั้นไปอยู่ที่เจริญศักดิ์ จะจิ้มหมัดไม่จิ้มครับเตะ อือหือมวยพวกนี้นี่ชกกันแบบ ไม่มีหยุดจริงๆชนเหมือนเดิมครับแซมซั่นโอ้โหถอยหลังแทงครับ ถอยหลังแทง แทงคมกว่าครับหมุน ชนอีกอือหือมวยคนนี้ดูลำบากครับ ลูกขยันกับลูกหนักลูกแน่นกรรมการชอบแบบไหน แทงเข่า แทงเข่าแม่เจริญศักดิ์ บังเอาไว้แซมซั่นพยายาม ตบเข่าเลยนะครับ เสียงปีกลองก็เชิดแล้วครับ โอ้โหผู้ชมนี่ อือจะเด้งเข่าก็ถูกหัก ตีกลางอากาศเลยครับตีลมเลย บางกว่าเสียงปีกลองก็เชิด ล็อกใต้เอวได้ไหมล็อกเอวไม่ได้ครับดูสิครับเจริญศักดิ์วันนี้เกรงเอวมาดีเหลือเกินครับ ทำไม่ได้เลยนะครับพยายามจะล็อกเอวซึ่งเป็นลูกถนัดของแกยกท้ายๆที่แกล็อกเอวแล้ว ตีสนิทจริงๆวันนี้ล็อกไม่ได้ครับดูครับเจริญศักดิ์กดแขนเอาไว้นะครับ เสียงปีกลองเชิดใกล้จะหมดยกแล้วยกสุดท้ายแล้ว แหมลูกชัดเจนลูกคมนั้นอยู่ที่เจริญศักดิ์ลูกขยันอยู่ที่แซมซั่น หมดยกสุดท้าย ต่างคนต่างชูกำปั้น มั่นใจด้วยกันทั้งสองฝ่ายครับกรรมการออกทางไหนครับ แซมซั่นก็มั่นใจ ออกทางไหนครับแต่ว่านี่ทางท่านนายสนามเวที
ให้ฝ่ายแดง
ลุมพินี ชอบใจมาก
ยี่สิบสี่
ฝ่ายแดงยี่สิบสี่ครับแซมซั่น
ให้น้ำเงินยี่สิบสี่ครึ่ง
น้ำเงินยี่สิบสี่ครึ่งครับ ว่า
พบที่หน้านาวางกระดาษกรรมการตัดสินของฝ่ายน้ำเงิน
กรรมการอีกท่านหนึ่งครับ
ให้ฝ่ายแดงยี่สิบสี่
ฝ่ายแดงยี่สิบสี่
ให้น้ำเงินยี่สิบสี่ครึ่ง
น้ำเงินยี่สิบสี่ครึ่งครับ ก็ชนะแล้วครับท่านสุดท้ายฟังก็ฟังไปอย่างนั้นนะครับเพราะชนะสองเสียงไปแล้ว
ให้ฝ่ายแดงยี่สิบสี่
ท่านที่สามครับแดงยี่สิบสี่
ให้น้ำเงินยี่สิบสี่ครึ่ง
ยี่สิบสี่ต่อยี่สิบสี่ครึ่งทั้งสามเสียงครับแชมเปี้ยนเปลี่ยนมือครับเป็นของเจริญศักดิ์เกียรตินครชนครับ แซมซั่นอีสานเสียเข็มขัดแม่เจเชนออกชุดเสื้อเหลือง